ปังมากเลยค่ะขายของดีมากเลย
จ้ะ
ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนกันนะคะตอนนั้นก็สงสัยกันว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงปังขนาดนี้
อืม อืม อืม
งวดสิบหกกุมภาก็ไป
แต่
หกหลักค่ะ พฤษภาอีกเจ็ดหลักเบาๆ <laughs> ก็เลย
นี่เบาแล้วล่ะ
เบาแล้วค่ะ
พี่ก็ไปทำมาหลายที่เนาะแต่ว่าที่นี่ก็คือกลับไปเห็นผลเลย
เรื่องของการ ดูแถวนะครับนี่นะฮะเพื่อรอคิวเจิมนะฮะกำลังอยู่ในกระแสทางความเชื่อนะเรื่องราวของการเจิมเปิดดวงเศรษฐีขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่นี่มีเรื่องราวให้ค้นพบอีกมากมายจะมีอะไรพิเศษบ้างในวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับมาถึงตรงนี้พิพิธภัณฑ์เรือนไทยที่เป็นจุดเจิมนะด้านบนนะครับ
ชื่อปานภาณัฐพัฒนาสม
อ่าไหนโชว์หน่อยโชว์ลายมือหน่อยครับ
ครั้งที่สี่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่นะฮะเจิมครั้งที่สี่แล้ว
ทุกครั้งที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองแล้วก็มากราบพระอาจารย์วัชรินทร์
อืม อืมอือฮึ
กลับไปจะถูกน้อยลาวก็ได
<laughs> ได้รับโชค้ลาภ
บอกได้เลยว่ามูมูสุดๆชอบมากการมูอันนี้คือแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนเลยค่ะเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาเราถึงได้มาตรงนี้
ยังไงอธิบาย อืม จ้ะ
ให้มีความเชื่อในใจเราได้ศรัทธาในตัวเรา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ได้ศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเรา
อืมอืม
ทุกสิ่งก็จะมาเอง
ศาลาที่เจิมคือนี่นะเจริญศรัทธาหลังนี้นะครับพระครูบาวชิรินทร์ท่านก็จะเจิมอยู่ที่หลังนี้นะครับดูแถวนะครับนี่นะฮะโหนี่ต่อแถวมาเพื่อรอคิวเจิมนะฮะโอ้โหเรียกว่ายาวยาวมาถึงนี่เลยเฮ้ยวันนี้ดีนะวันนี้ร่มๆนะไม่แดดเออนี่มาจากไหนครับเนี่ย
บ้านผมอยู่นี่ครับ
เอ้าอยู่นี่
ใช่ผมทำงานอยู่สระบุรีไงเห็นเขามาเจิมกันแล้วดีขึ้นอ่ะ
อืม จ้ะจ้ะ
ใช่ผมก็เลยมา
ชีวิตดีขึ้นนะคะ เก็บเงินมากขึ้นอ่ะมันแล้วแต่เราเชื่อ
อยากจะให้โต้แย้งหน่อย
แล้วแต่เราเราศรัทธา
เชื่อเรื่องการเจิม
เอาไปเป็นสิริมงคลนะครับ
จ้ะ
ไม่ได้ว่าหวังอะไรมากมายครับเพราะหลวงพ่อเขาบอกแล้วว่าได้นี่ไปถ้าไม่ทำกินก็ไม่รวยครับ
ครับ อืม
ชื่อส้มค่ะ มาจากนนทบุรี ครั้งนี้ครั้งที่ห้าค่ะ ครั้งแรกพี่ที่ทำงานมา แล้วตอนนี้พี่เขาแบบเจิมฝ่ามือตอนแรกพระครูบาท่านจะเขียนเลขให้งวดสิบหกกุมภาก็ไป
อืม จ้ะ แต่
หกหลักค่ะ พอพฤษภาหนูก็อีกเจ็ดหลัก
อืม
<laughs> เบาๆ ก็เลย
นี่เบาแล้วล่ะ
เบาแล้วค่ะ
อื ม
หนูไปก็หลายที่ค่ะ แต่ที่นี่ปังสุดที่หนูมา
อืมจ้ะ
<laughs> แค่นึกอยากมาค่ะ ก็ค่าน้ำมันนิดหน่อยก็ได้แล้ว
ได้แล้วโอ้โหตายแล้ว
<laughs> บอกต่อ
บอกต่อเลยนะ
ต้องบอกต่อค่ะตัวนี้เกินเป็นจริงไหม
เออ
คือแนะนำให้พี่ที่ทำงานหรือว่าแนะนำคนรู้จักมา
จ้ะ
เขาก็บอกว่าเวลามาก็เหมือนช่วยได้เหมือนอย่างค้าขายเมื่อก่อนอะช่วงหลังโควิดอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึอือฮึ
คนไม่ค่อยมี แต่พอมาแล้วกลับไปก็แบบเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นมาหลายช่องทาง
จ้ะ
เหมือนคนที่ไม่ได้ทานข้าวร้านเขาก็กลับมาทานอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะงมงายไหม
ครับ ครับ อืมแบบไร้สาระอะไรอย่าง
จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้มูเต็มตัวแบบนี้นะหนูก็คิดว่าเออมาเขาแนะนำวัดไหนเราก็ไปเขาแบบวัดนี้ดีนะเราก็ไปไปหมดใช่พอเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราสัมพันธ์ดวงเราสมพงษ์กับวัดนี้
อ่า สายมู อืม อืม อืมอืม
ก็เลยมาเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่หนูมาครั้งแรกอะค่ะ
จ้ะ
ท่านมคทายกท่านบอกว่าถ้าเผื่อมีบุญมีโชคมีลาภก็กลับมาถวายข้าวสาร
อืม
เพราะว่าข้าวสารก็จะได้เอาไปทำบุญต่อ
อืม นะถ้าให้ชีวิตดีขึ้นก่อนก็ได้ค่อยกลับมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
บางคนเขาก็อาจหาว่าเรางมงาย แต่เราเชื่อในสิ่งที่เราทำแล้วมันดีขึ้นเหมือนกับว่าการเงินเราเริ่มจะขาดมือได้มีคนมาอุปถัมภ์เราบ้างก็ทำให้เงินเราไม่ขาดมือ
อืม อืม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหน
จังหวัดพิจิตรค่ะ ชื่อวาสนาคงดวงค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ ปังมากเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็กลับไปก็ขายของดีมากเลย
อืม จ้ะ
จนแบบว่าที่นั่งไม่พอนั่งเลย
จ้ะ
ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนกันนะคะ เยอะไปหมดเลย
อืม
แล้วก็จากนั้นก็สงสัยกันว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงปังขนาดนี้แบบผิดหูผิดตา
อืม อืมอืม
เราก็บอกแนะนำให้มาวัดนี้ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มาแก้บนด้วย เอาข้าวสารมาแก้บน
น่ะ
ก่อนหน้านี้ว่าจะเลิกแล้วค่ะ
อืมยังไง
เพราะว่าทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้กำไร แล้วก็มาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ
โอ้
แล้วก็มาเปิดดวง แล้วก็บอกว่ากลับไปอะขอให้ค้าขายมีกำไร แล้วก็มีเงินเก็บมีเงินฝากใช้หนี้เขาได้ก็ถือว่าดีมากเลย
จ้ะ นี่ประสิทธิ์นี้เนาะ
รอบนี้ก็เลยมา
เออ
แล้วก็พาลูกพาเพื่อนมาแล้วก็
พาครอบครัวมาอืม
ค่ะ แล้วก็บอกต่อกับคนที่เขาสนใจ เปิดรายการนี้ให้ดูด้วยนะ
เหรอสถานีความเชื่อนะ
ใช่ค่ะ เราทำแล้วเราสบายใจเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เห็นผลด้วย
อือฮึ
เพราะว่าพี่ก็เป็นสายมู แต่ว่าครั้งเนี้ยที่มาเห็นผลชัดเจน
ครับ
พี่ก็ไปทำมาหลายที่เนาะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเห็นผลกลับไปเห็นผลเลย
เรื่องของการ อืม
มาได้เลยนะคะ เพราะว่าครูบาท่านมีเมตตามากๆเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เจิม แต่ว่าความที่มีเมตตาท่านก็ปล่อยคิว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องค่าครูอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะที่นี่ก็คือแล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะเลยทำให้เรารู้สึกว่าศรัทธามาก
อืม อืม ครับ อืม
ถึงจะเดินทางมาไกลแค่ไหนก็ก็มา
ใครที่อยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับก็เรียนเชิญได้ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี